สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งฟาร์มเป็ดบาบารี่ครับฟาร์มเป็ดบาบารี่ พอดีมีเวลาว่าง พี่เพิ่น อยู่นำกันนี่แหละครับเพิ่นอยากได้ลูกเป็ดก็เพิ่นก็เลยบอกว่าพาไป หาลูกเป็ดมาเลี้ยงแหน่ผมก็เลย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งฟาร์มที่ผมเคยไปซื้อเป็ดมา ก็เลยเข้ามาเบิ่งครับครับลูกเป็ดเพิ่นอายุ เกือบเดือนครับลูกเป็ดชุดนี้ มีแต่ตัวงามๆครับมีเกือบ100ตัวครับนี่ครับมีแต่ตัวงามๆแข็งแรงดีพร้อมครับเป็ดบาบารี่ครับ มีตัวงามอายุเกือบเดือนแล้วครับ แข็งแรงดี ครับ มีตัวงามๆทั้งนั้นเลยครับ ก็ที่แรกว่าสิซื้อรุ่นนี้แหละเพิ่นว่าเพิ่นได้เลี้ยงมาโดนแล้วเพิ่นบ่ขาย เกือบเดือนแล้วเพิ่นว่า เอาซีซะซื้อรุ่นน้อยซะรุ่นน้อย เพิ่ง ออกมาได้ 2-3 มื้อแล้วว่าเพิ่นว่าครับ ก็ เลยเอารุ่นน้อยครับรุ่นน้อยเพิ่นขายให้ตัวละ35บาทครับ35บาทอายุ 2-3 มื้อครับเป็ดบาบารี่ ผมก็เลย ได้มาเราก็เลยแบ่งกับพี่เพิ่นที่ ให้ผมพาไปเบิ่งนี่แหละครับ นี่ครับรุ่นน้อยนี่ครับเป็ดชุดนี้ครับ ผมเอามา9ตัวครับแล้วก็เพิ่น เอาไป7ตัวครับ ผมมา9ตัว พอดีเป็ดอยู่ฟาร์มผมก็ฟักไข่แล้วก็มี หลายแล้วผมก็เลยบ่เอามาหลายครับบ่เอามาหลาย บ่เอามาหลายครับครับเป็ดเพิ่นหลายหลายครับ แปลนแตกสุดๆเลยครับข้างในผมก็มีทั้งนี่ก็มีครับนี่ครับ เป็ดมีแต่ตัวงามๆครับเป็ดบาบารี่ ของเจ้าของก็ กำลังขยายพันธุ์อยู่ครับกำลังกกไข่อยู่มีกกไข่อยู่ก็ ซื้อมาเพิ่ม เพื่อไว้ ไว้สายพันธุ์ครับเวลาเขาขยายพันธุ์ให้มันเลือดบ่ชิดครับ ให้เลือดบ่ชิดก็เลยซื้อมาเพิ่มครับ ซื้อมาเพิ่ม ซื้อมาก่อนที่ สิปล่อยเขาฝูงก็ต้องเอามาอนุบาลก่อนครับอนุบาลสักเดือนหนึ่งก่อนครับนี่ครับอนุบาลมีเก้าตัวอนุบาลให้กินหัวอาหารก่อนครับ กินหัวอาหารสักเดือนหนึ่งก่อนครับอนุบาล ให้แยกออกจากเป็ดใหญ่ก่อนครับอนุบาลแต่ผมบ่ได้เปิดไฟให้เขาหรอกครับบ่ได้เปิดไฟให้ อนุบาลแบบธรรมชาติครับปล่อยให้เขา อยู่กันแบบธรรมชาติครับบ่ได้เปิดไฟ สำหรับเป็ดบาบารี่ที่อายุเกิน1เดือนแล้วก็เลี้ยงบ่ยากครับนี่ครับให้กินเศษอาหารกินหยังก็ แล้วก็กินหญ้าหากินหญ้ากินหยังครับหากินเก่งครับขอให้มีบ่อน้ำครับข้อเสียก็คืออย่างเดียวคือบินสูงครับ บินสูงครับกินเศษอาหารกิน นี่ครับผมเอาเศษอาหารมาให้กินครับเป็ดอายุเลย1เดือนแล้ว กินนำกันนะครับกับพวกเป็ดอีเหลียงเป็ดตัวผู้ทั้งไก่ทั้งหยังครับกินนำกัน ครับ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายโตไวครับ แป๊บเดียวครับ เป็นสัตว์ที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งครับ เป็ดบาบารี่ เป็ดเนื้อครับเป็ดเนื้อ เป็ดไข่ก็น่าสนใจเป็ดเนื้อก็น่าสนใจครับ ผมก็เลี้ยงปนกันกับพวกไก่ครับไก่พวกไก่ไข่ไก่หยังที่หลงเหลือจาก หมากัดครับ หมากัดเหลือบ่กี่ตัวครับก็เลยปล่อยให้อยู่นำกันเลยครับ ปล่อยอยู่นำกันเลย เลี้ยงนำกันเลยครับ มีลูกเป็ดอีเหลียงกับลูกเป็ดมันลาดมาหากิน อยู่นำกันครับ ก็เทอาหารให้เพราะว่าพวกนี้มันอายุ ก็สิเดือนกว่าแล้วก็เลยปล่อยให้หากินตามธรรมชาติเลยครับ เริ่มหากินตามธรรมชาติได้แล้ว มีลูกไก่ไข่พร้อมครับสีขาวสีขาวก็เป็นลูกไก่ไข่พันธุ์เลกฮอนหอนจากแล้วก็มีบาพี่มันลอกครับตัวลายๆน้อยๆครับ ปล่อยให้หากินอยู่นำกันเลยครับปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยครับ ก็มีพ่อพันธุ์ที่หลงเหลือครับพ่อพันธุ์ไอ้ โรดไอแลนด์เรดครับ ก็มีพวก ไก่พันทางนะครับพันธุ์ผสมหลายพันธุ์ หลังจากกินอาหารแล้วแล้วก็ มา เล่นน้ำครับลงน้ำตอนแลงๆลงน้ำตากขนครับใส่ขนลงน้ำตอนแลงๆครับ เป็ดบาบารี่ มีเป็ด บาบารี่ที่ฟักไข่อยู่ในฟาร์มมีอยู่ตัวหนึ่งครับกำลังฟักไข่อยู่ ตอนแลงๆเขาก็ ออกมา เล่นน้ำครับออกมาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำใส่ขนแล้วก็มากินอาหารครับหลังจากกินอาหาร ใส่ขนเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปกกไข่คือเก่าครับนี่ครับไข่เขาครับนี่ ไข่เป็ดอยู่ใต้ ตู้อนุบาลลูกไก่ลูกเป็ดครับเขามาไข่อยู่ใต้ตู้อนุบาลลูกไก่ลูกเป็ด ตัวนี้ผมให้เขาฟักแบบธรรมชาติเลยครับผมบ่เอาเข้าตู้ฟักครับ ครับ เลี้ยงง่ายครับเป็ดบาบารี่เลี้ยงง่ายโตไวครับเลี้ยงง่ายโตไว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาถ่ายเบิ่งเป็ดบาบารี่ซื่อๆครับบ่มีหยังหลาย เบิ่งความคืบหน้าอัปเดต เป็ดบาบารี่ซื่อครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เขามารับชมเขามาติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ